เราคงเคย ได้ยินข่าวเร็วๆนี้เนี่ยมีเสาไฟรูปกินรี รูปเครื่องบิน รูปอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะครับ ทำไมเขาต้องสร้างเสาไฟมีความลับมาบอก ทำไมต้องสร้างเสาไฟ นะมีความลับมาบอก ความลับก็คืออะไรรู้ไหมครับความลับก็คือว่าการสร้างเสาไฟเนี่ย นะมันไม่ค่อยมีคนสร้างมาก่อนใช่ไหมมาตั้งราคาอะไรต่างๆมันอาจจะเว่อร์ไปได้บ้าง นะครับแต่ถ้าเราเอาเงินไปพัฒนาทำถนน นะครับทั้งที่ถนนบริเวณนั้นก็ไม่ดีเนี่ยนะครับถ้าเราเงินไปทำถนนเนี่ยคนพอคำนวณได้ ตารางเมตรละ300 500 800แล้วแต่ขนาดแบบประเภทเนี่ยครับเราเห็นอยู่ไอ้ถนนขนาดนี้ทำไมใช้เงินเยอะจังชาวบ้านจะจับผิดได้ง่าย นะแต่ถ้าเกิดเป็นเสาไฟอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยครับมี ที่ พลังเซลล์แสงอาทิตย์ด้วยเนี่ยนะครับนะมีนู่นมีนี่เนี่ยทำให้รู้ว่ามันมีประโยชน์บ้าง แล้วก็ราคาเนี่ยมันจะได้ขนาดนั้นไหมอันนี้ก็ต้องมาสืบกันเนี่ยครับหรือต้องมา วิเคราะห์กันว่าต้นทุนค่าสร้างมันควรจะเท่าไหร่กันแน่ นะนี่คือสิ่งที่เราต้องมาพิสูจน์ทราบนะครับแต่ไงเนี่ยถ้าเป็นแสนๆเนี่ยต่อต้นเนี่ยนะครับมันคงจะไกลอยู่นะอาจจะเป็นการสร้างที่เวอร์วังเกินไปแล้วมีเงินทอนหรือเปล่า นะครับความลับสำคัญที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบเนี่ยครับก็คือว่าคือปกติแล้วเนี่ยท่านอาจจะทราบว่า องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยหรือเราเรียกว่าอปทเนี่ยนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยเทศบาลสุขาภิบาลซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับก็รวมเป็นเทศบาลแล้วนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลอบตอย่างนี้เป็นต้นอาจจะรวมองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย เมืองพัทยานะครับหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือเป็นอปทเหมือนกันองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เป็นอิสระนะครับ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านทราบไหมครับว่าโดยทั่วไปเนี่ยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทเนี่ยครับ มีรายได้จากไหน นะปรากฏว่า 15% เนี่ยมาจาก 10-15% นั่นเองนะครับมาจากเก็บในท้องถิ่น นะเก็บไว้ในท้องถิ่นเก็บจากในท้องถิ่นภาษีป้ายภาษีนู่นนี่นะครับภาษีที่ได้สิทธิ์ปลูกสร้าง แต่รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยครับมาจากไหน รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากรัฐบาลส่วนกลางส่งมาให้ นะรัฐบาลส่วนกลางส่งมาให้เนี่ยครับนะเพราะอะไรส่วนกลางส่งมาให้อาจจะเกิดจากภาษีแวตนะครับหรือภาษีอื่นๆเนี่ยที่เราเก็บแล้วส่งเข้าส่วนกลางส่วนกลางก็ส่งจัดสรรส่งมาให้เราอีกทีนึงอันนี้เป็นประมาณ 90% ของรายได้ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น การที่ส่วนกลางส่งเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็คือทำให้ส่วนกลางสามารถควบคุมส่วนท้องถิ่นได้ถ้าส่วนท้องถิ่นใดเนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกันสมมตินะครับหรือไม่ได้ มีปากเสียงหรือหือฮืออะไรต่างๆเนี่ยครับ อาจจะได้เงินน้อย นะนี่มันทำให้ส่วนกลางคลุมครอบงำส่วนท้องถิ่นได้ทำให้ ไม่เป็นประชาธิปไตยนี่ประการหนึ่งนะครับ แต่ว่าการที่ส่วนกลางส่งมาให้อย่างนี้เนี่ยนะครับมัน ทำให้เงินที่ส่งมาเนี่ยประชาชนในท้องถิ่นไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของ นะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ ก็เลย นะครับก็เลย เราก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดมีการโกงกันเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะเราไม่ใช่เงินของเราส่วนกลางส่งมาอาจจะเกิดอาการวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับไม่ได้มีใคร ไปหือฮือด้วยหรือไปคัดง้างอะไรต่างด้วยนะเพราะรู้สึกไม่ใช่เงินของเราไม่มี sense of belonging นะครับไม่มีอันนี้นะดังนั้นเราก็เลยรู้สึกเป็นเจ้าของพอไม่รู้สึกเป็นเจ้าของก็ไม่มีใครคัดง้างอะไร แต่ว่าผมพาเนี่ยครับกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะสำนักกรมการประเมินนะสำนักกองการประเมินนะครับหรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ย ไปดูงานการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะในอเมริกาแคนาดานะมาเลเซีย ออสเตรเลียนิวซีแลนด์อีกหลายประเทศเนี่ยครับ ปรากฏว่า หลายประเทศเนี่ยครับท้องถิ่นเนี่ยเก็บเงินได้ แล้วก็ใช้ในท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ เช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็ไม่มียกเว้นอะไรมากมายอย่างบ้านเราเนี่ยครับแล้วเก็บแล้วเนี่ยเอามาใช้ ในท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ คือถ้าภาษีไม่ต้องส่งเข้าส่วนกลางนะครับหรือส่งเข้าบางส่วนแต่ส่วนใหญ่ใช้ในท้องถิ่นเนี่ยครับถ้าเก็บในท้องถิ่นเก็บจากชาวบ้านในท้องถิ่นและใช้ในท้องถิ่นเนี่ยครับแล้วไม่พอรัฐบาลก็ช่วยสนับสนุนบ้างอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางแห่งรัฐบาลก็ให้เงินไปประมาณ 30% ของรายได้ ของงบประมาณของท้องถิ่นแต่ 70% เนี่ยเก็บในท้องถิ่นและใช้ในท้องถิ่นเอง ในกรณีอย่างนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้ชาวบ้านรู้สึกตัวเองเป็นเจ้าของเงิน ก็จะมา ให้ความใส่ใจมากขึ้น นะครับถ้าเกิดว่าผู้บริหารท้องถิ่นเทศบาลนายกอบตนายกเทศมนตรีพวกนี้นะครับโกงนะโกงเงินท้องถิ่น นะชาวบ้านก็ไม่ยอมเพราะรู้สึกว่าตัวเองเจ้าของเราเสียภาษีไปคุณจะไปโกงได้ไงแต่ถ้าเกิดส่วนการส่งมาเกิดอาการวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไม่มีใครรู้ไม่มีใครสนใจใช่ไหมครับ นะตอนถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยนะท้องถิ่นก็ไม่กล้าโกง นะเพราะถ้าโกงเนี่ยชาวบ้านจับตาดูอยู่เพราะเขารู้สึกว่าเป็นเจ้าของเงิน อาจจะมีกรณีสลดนะครับ กรณีสลดก็คืออะไร กรณีสลดก็คือว่า บางคนออกมาร้องเรียนว่ามีนายกเทศมนตรีโกงเงินท้องถิ่น อาจจะเจอไข้โป้งได้นะ พูดไปแล้วอาจจะเสียชีวิตได้ อาจจะมีสักราย2ราย3ราย4ราย5ราย คงไม่เกินนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า เจออย่างนั้นเข้าเนี่ยเขามีการสอบสวนอะไรต่างๆก็คงต้องติดคุกติดตารางกันไปเนี่ยครับ นะแต่ถ้าเกิดชาวบ้านต่างคนต่าง ฮือกันมา ตรวจสอบแล้วก็จับตาดูการใช้เงินของท้องถิ่นเนี่ยนะครับซึ่งจากภาษีของเขาเองเนี่ย ท้องถิ่นส่วนมากก็จะไม่กล้าโกงอีกต่อไป เงินก็จะมาพัฒนาท้องถิ่นได้มากขึ้น ทุกบาททุกสตางค์หรือค่อนข้างจะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา แต่อย่างเงี้ยเงินที่เรามาสร้างเสาไฟฟ้าอย่างนี้เนี่ยครับ มันคงจะเป็นเงินจากส่วนกลางส่งมา ถ้าเราใช้ไม่หมดเดี๋ยววันหลังก็จะส่งมาน้อยลงนะ ดังนั้นเดี๋ยวต้องใช้หมดไป แล้ว เนะ อาจจะมีเงินทอนอย่างนี้เป็นต้น มันจะเสาอะไรจะแพงขนาดนั้นเป็นแสนๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับมันคุ้มไหมล่ะที่จะสร้างหนึ่งมันสร้างถึงแสนไหมสองนะครับก็คือว่า ถึงแม้จะถึงแสน มันควรจะสร้างไหม นะครับบางทีสร้างไปในที่ที่มันมองไม่ค่อยเห็นถนนหนทางก็ขรุขระไม่ไปทำแต่ไปทำเรื่องเกี่ยวกับการทำถนนไอ้การทำเสาไฟฟ้าอย่างนี้เนี่ยแหละครับคือความลับ นะดังนั้นเนี่ยนโยบายที่ควรจะมีของทางราชการก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยนะการเก็บภาษีโดยเฉพาะภาษีที่ได้สิ่งปลูกสร้างเนี่ยต้องเก็บให้เหมือนสากลก็คือว่าไม่ต้องมีข้อยกเว้นอะไรมากมายนะครับทุกคนต้องเสียภาษีเช่นเรามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยเราต้องเสียภาษีประมาณ 1% รถคันละ 50,000 เก่าๆแล้วนะ เราต้องเสียภาษีประมาณ500ดังนั้นถ้าเรามีบ้านหลังหนึ่งนะครับ1 ล้าน โอเคถ้าเราเสียบอกว่าเสียภาษี 10,000 ต่อปีนะครับหรือประมาณสัก900 กว่าบาทนะครับนะ800-900 บาทต่อเดือนเนี่ยเยอะไปเหรอเอาเยอะๆไปก็เก็บ 0.5% ก็ได้ ไม่มีข้อยกเว้นยกเว้นอาจจะเป็นพวกฐานผ่านศึกพวกอะไรที่จะทำคุณต่อประเทศชาติจริงๆเนี่ยครับซึ่งมีน้อยมากนะอาจจะเป็นบางส่วนแต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราก็เก็บภาษีและใช้ในท้องถิ่นหรือภาษีอื่นๆที่เก็บในท้องถิ่นก็จะใช้ในท้องถิ่นเป็นหลักไม่ใช่ส่งเข้าส่วนกลางและส่วนกลางเจียดมาให้เราอีกทีนึง ถ้าเป็นอย่างนี้นะท้องถิ่นก็จะมีอิสรภาพทางการเงิน พอมีอิสรภาพทางการเงินก็มีอิสรภาพทางความคิด เราคิดต่อไปได้เนี่ยครับบางทีเนี่ยเห็นว่าฟุตบาทเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ชอบขี่ขึ้นมาบนฟุตบาทถ้าเราท้องถิ่นมีเงินนะ ท้องถิ่นก็จะจ้างคนมาคอยเดินลาดตระเวนดูใครทำผิดกฎหมายโจรขโมยมีไหมใครขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนฟุตบาท รายงานตำรวจจับเลยนะก็จะไม่กล้าและทำต่อเนื่องใช่ไหมครับนะอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ บริหารท้องถิ่นได้ดีขึ้น หรือบางท้องถิ่นเนี่ยเราก็อาจจะจ้างครูภาษาอังกฤษที่เป็นเจ้าของภาษามาสอนนะมันก็จะทำให้ท้องถิ่นเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นราคาบ้านก็เพิ่มมากขึ้นภาษีที่เสียทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะเสียน้อยกว่าราคาบ้านที่เพิ่มขึ้นดังนั้นไม่ต้องกลัว เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดใหม่ นะถ้าเราคิดแบบเดิมๆเนี่ยนะครับนะก็จะมีกระบวนการโกงเน่าในอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อยนะครับ